อ่ะ พระปฐมเจดีย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปไหนแล้วคุณชาย
นู่นเดินไปนู่นเนี่ย
ถวายระฆังได้นะคะ ถ้าอย่างนี้ครอบครัวจะมีใบเล็กกับใบใหญ่ใหญ่สองร้อยเอาใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวหยอดตู้นี้นะคะ
ใบใหญ่ ใบใหญ่สองร้อยบาท
พี่อ้นไปไหนแล้วอะ
อันนี้นะ
อ๋อ
โอ้สับปะทนยกสูงหน่อยนะลูกสับปะทนยกสูงหน่อย ยกสูงนิดนึง ยกสูงเลยระวัง
อ่ะ อืม
ไม่เอาอะไรหรอกลูกเดี๋ยวว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว รับทานนะคะ ถวายระฆังได้นะคะก็ทำบุญบูชากลับบ้านได้นะคะ หมดหรือเปล่าคะ ขวดละยี่สิบค่ะกี่ขวดจับจับกันนะจับจับกันนะ ไปบนนะคะชั้นบน
จับไหมพี่อ้นจับไหม
อ่าแล้วเดี๋ยวหันมาติดกล้อง
ไปกับพี่อ้น
เดี๋ยว
พี่อ้นมาเข้าไป หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่ง ปูอ่ะ ปู
ข้าพเจ้า
เป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
ธรรมดาไข่นะ
ุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพร ระเกศแก้ว พระจุลามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะโมข้าจะไหว้พระสังฆเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลง ขอให้จิต จำนง ตรงทางพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุลามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน